เป็นโลอะไรนะครูเม เอนจิเนียร์ ว้าว เราจะมาซ่อมท่อกันนะครับพี่น้องค่ะ ค่อยสิมาซ่อมท่อกันนะครับพี่น้องค่ะ อันนี้แขนปูแขนปูแขนปู โอเค quest นี้หมดละ คือไปวูดชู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  อ้าวอีกที่หนึ่งเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปางยาปางยานะปางยานะ เฮ้ยปางยานะอย่านะอย่านะ โป๊ก็ให้ ปางทำ quest อยู่ ชึบ เฮ้ย โอ้โหพี่โซ ลงท่อต่อหน้าเลย เอ้า My God นี่เราก็อุตส่าห์จะไป ตายสาม
เอิญ
ไม่แล้วพี่
ทำไมมันมีศพตรงนั้นน่ะ
แล้วทุกคนพี่ทัศน์ทุกคนเดินวนกับศพตรงนี้แล้วแบบไม่มีใครกด
ไม่เราเพิ่งขึ้นมา
เพราะว่าอยู่ดีๆจุ๊บแจงอ่ะก็ไปเล็งทัชชี่แบบว่าอยู่ในเห็นไหมจุ๊บแจงเดินเดิมๆ
ใช่
แจง
ไม่ตอนนั้นน่ะแจงเดินต้องมองทัชชี่เพราะว่าแจงอ่ะเห็นเหมือนทัชชี่มันยืนอยู่บนท่อแจงก็เลยจะดูไงว่ามันจะแอบมุดหรือเปล่า
แต่แจงเดินอยู่กับป๊อปนานมากเลยนะ
ฮะแจงไปเดินอยู่กับพี่ป๊อปตอนไหน
โอ้โหตั้งแต่โหนสลิงลงมาแล้วนะ
ไม่แล้วทำไมปางกับพี่โมถึงไม่ report อ่ะ
ผมมาทีหลังสุดเลย
หนูเพิ่งเดินมาเจอแล้วหนูช็อกมากแค่นั้นแหละ
จะบอกว่าแจงอ่ะไม่ได้ไปทางด้านขวาเลยแจงจะโหนสลิงมาได้ยังไงแจงอยู่แต่ด้านซ้าย
โอ้โห
แจงไม่ได้โกหกพี่อย่าลืมมันมี shapeshifter อยู่นะแจงไม่ได้ไปทางด้านขวาเลยถามพี่แป้งไม่ไงพี่แป้งจะเจอแจงทางด้านซ้ายได้ไง
ฉันเจอจุ๊บแจงจุ๊บแจงเหมือนแบบเล็งทัชชี่อยู่
แสดงว่าที่ผมเห็นจุ๊บแจงเดินกับป๊อปตั้งนานนั่นคือตัวปลอมเหรอ
ใช่
รู้อ่ะ แต่หนูไม่เห็นอะไรเลยนะหนูเห็นแค่ว่ามีคนตายแบบตายน่าเกลียดอะตายแบบอยู่ข้างกัน
มันตายสองคนอาจจะตายตั้งแต่แรกเราด้วยอะ
ผมมาทีหลังเพราะว่าผมโหนสลิงลงมาจากทางขวา
ไม่ประเด็นคือแป้งอะเพิ่งมาเจอเพราะว่าตอนแรกอะเหมือนกำลังเล็งๆดูอยู่ว่าเอ๊ะทัชชี่เป็นหรือเปล่าอยู่ดีๆก็เดินไปเดินมา
แจงอะไปยิงจรวดอยู่นานมากทางด้านซ้ายแจงไม่ได้ไปทางด้านขวาเลยแล้วแจงวิ่งมา
จรวดตรงไหนนะ
ท่อ
แกยิงจรวดตรงไหน
ตรงห้องเกิดเลยตอนแรก
ใช่หรือเปล่า
แต่ผมเห็นจุ๊บแจงอยู่ขวานานมากเลยนะ
แจงไม่ได้อยู่ขวาแจงอยู่ซ้ายตลอด
หรอมันแปลงนานขนาด
ความจริงให้ไหม
เอาดิ
จริงๆแล้วที่แกเห็นกันเนี่ยมันไม่ใช่ฉันหรอก ฉันโหนสลิงอยู่ขวาบนเว้ย
อ้าว
ฉันล้อเล่นมันตัวฉันแหละมันก็
เออพี่ทัศน์
แค่แบบไม่ได้
พี่ทัศน์ออกไปเลย
โอเค
ไม่ใช่
ผมว่าผมได้แล้ว
ละเล่นหนู skip ให้นะหนู skip ให้นะ
ไม่เราจะยังไม่โหวตเราจะยังไม่โหวตโหวตใคร
เป็น
skip ไง
โหวตใคร
skip
เราจะ skip ได้ยังไงในเมื่อเราเหลือกัน5คนฆาตกรเหลือ2ไม่ใช่เหรอ
ก็รักษาตัวรอดเป็นยอดดีเด้
โหวตไอ้ปาเนี่ย
อย่าไปเดินกับใคร
อะไรอ่ะแล้วทำไม
เฮ้ยโอ้โหโดนฆาตกรนัวแล้วเนี่ยผมโดนแล้ว
หนูว่าพี่ทัศน์ไม่ได้เป็นหรอกพี่ทัศน์น่าจะเป็นคนดี
เมื่อกี้ไม่ได้เป็นจริงๆหรอ
ใช่ไม่ได้อยู่ซ้ายอย่างเดียวไม่ได้
เป็นชัวร์
เวทเราเดี๋ยวไม่ทำมันมีเห็ดว่ะ ปางอยู่นี่ ชาโม่อยู่นี่ เฮ้ย โซวี่
ไม่จริงนะ
แล้วทำไม
ไอ้ปางเพิ่งขึ้นมาอยู่ข้างบนกับฉันอยู่เลย
ผมมีเรื่องอยากถามทำไมโซไม่ report ตั้งนาน
ไม่เห็นมันติดไอ้ตรงเนี้ย อยู่หินนะ
คือตอนแรกคืองี้ เมื่อกี้แป้งกับทัชชี่เห็นพี่ลงไปจากที่พวกคุณแก้ sabotage ใช่ปะ
ใช่
ลงไปปั๊บผมเจอตรงบันไดเลยแหละ ซ้ายนิดเดียวจากบันไดผมเจอโซวี่เดินมาแล้วก็เจอศพเลย ผมก็แบบอุ้ยทำไมมันไม่ report ผมก็เลยยังไม่ report เหมือนกันเพราะว่าผมรอเผื่อมันจะ แปลงร่าง
ผมไม่ทันนะครับเมื่อกี้
แต่ว่าโซวี่ก็
อยู่บริเวณศพแต่ผมไม่ได้อยู่กับคุณเลย
ไม่แต่เรายืนยันได้ว่าพี่โซเนี่ยอยู่ตรงศพจริงๆเพราะพี่โซบอกว่าพี่โซไม่เห็นมันติดหิน
ใช่มันอยู่ตรงศพหินศพมันอยู่ตรงหินจริงๆ
แต่เมื่อกี้ปางอยู่กับเราเลยนะทัชชี่ขึ้นมาสลิงพร้อมกันเลยนะ
มาพร้อมกัน
คน
ใช่
มันไม่มีทางที่ฆาตกรจะเปลี่ยนร่างเพื่อที่จะ ไปฆ่าปางทันเวลา
เอ้าแล้ว
พี่โซ
ใช่
ไม่แล้วเขาโหนสลิงมากับพวกคุณแล้วเขาไปไหนต่อ
เขาน่าจะลงไปข้างล่าง
ตอนแรกเขาเหมือนแบบมันกดใช่ไหมแล้วมันกดอะข้างล่างมันไม่มีคนกด
แล้วเดี๋ยวแล้วพี่โมอยู่ไหน ถ้าโหนสลิงมากับพี่แป้งกับไอ้ทัศน์
ผมก็บอกอยู่ว่าผมโหนสลิงตามสองคนนั้นมาทีหลังสองคนนั้นก็เห็นผมอยู่
อ๋อ
ใช่ผมเห็น แต่ผมรู้สึกว่าโชคดีมากที่เราไม่ลงไปก่อนไม่งั้นเราจะเป็นศพแทนกวาง
ถูกต้อง ฉันว่ารอบนี้พี่โซแน่นอนฉันมั่นใจ
ไม่โซก็จุ๊บแจงผมว่า
ไม่โซก็จุ๊บแจงใช่ถูกต้อง
แต่ไม่ได้เป็น
พี่โซอยู่ใกล้ศพที่สุดเราจะจับตามองจุ๊บแจงต่อไป เพราะว่าพวกเราเกาะกัน
พี่บอกว่าพี่เดินแล้วพี่ไม่เห็นมันอยู่ตรงหินเนี่ยถึงเพิ่งสังเกตด้านขวาเนี่ย
ไม่ในมือ
นี่จะไม่เห็นได้ไงใช่
งั้นผมเลือกแผน skip ดีกว่า
เฮ้ย
เฮ้ย
เป็นไง
พี่โมอาจทำให้ฆาตกรสองคนโหวตใครสักคนหนึ่งตายก็ได้นะ
เฮ้ยถ้าเรา skip เนี่ยมันก็จะไม่มีใครตายไงแล้วเราจับตามองไง
ไม่เราทำอย่างนั้นไม่ได้เพื่อนโอ้โห
ได้ดิ
เป็นละถือว่าพี่โมเป็นละพี่โมช่วยฆาตกร
คุณมือสมัครเล่น
แปลกๆบอกแล้ว
คุณมือสมัครเล่นอีกแล้วสิบิง
คุณแปลกอ่ะเพราะว่าคุณแปลกทัชชี่โหวตพี่โตครับ
อ้าว
เอ้า ฉัน
โอ้ my god พวกเราตายแน่
เพราะฆาตกรมันนัวผม
ไม่เควสสักที quest ตรงนี้ ทำ3 รอบอ่ะเนี่ย เออ อะ
เสียดายเสียดายพี่ไม้
โอ้
โอ้พี่ไม้เสียดาย
ในมือพี่โซมันมีเลือด
ไม่จะบอกว่า
เลือดมันหอมหวาน
คุณไม่ต้องมาพูด
communicate มันเนี่ยนั่นน่ะพี่เราทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
โอ้เสียดายมาก
ฆ่าแบบอุกอาจมาก
แบบสองอันน่ะมันต้องสองอันประกบกันน่ะ
เจ๊ฆ่าอุกอาจมากแบบเนี้ยเจ๊แบบฆ่าแบบ คือแบบพี่ป๊อปกำลังเดินไปเจอศพพี่ป๊อปกำลังจะโหวตเจ๊ฆ่าพี่ป๊อปแล้วพี่แป้งก็วิ่งมาแล้วเจ๊ก็ต้องวิ่งหลบอ่ะ
สรุปไอ้สองคนนั้นที่ตายคือจุ๊บแจงทำ
ใช่ทั้งคู่เลย
ป๊อปป๊อป
น่าเกลียด
โคตรแย่
เจ๊ไม่ได้แปลงร่างฆ่านะเจ๊ดีแล้วไม่ทันน่ะ
ผมขอพูดก่อนว่าป๊อปโกงความตายมารอบนะเพราะผมปกป้องป๊อปจากข้างบน
อ๋อจริงเหรอ
แล้วป๊อปลงมาแล้วป๊อปก็ตายข้างล่างไอ้กูปวดหัวเลย
ป๊อปแบบโกงความตาย แต่แป้ง
ไม่พี่ป๊อปไม่ได้โกงความตายพี่ป๊อปต้องตาย
ไม่แต่แป้งโกง
เมื่อกี้พี่แบบว่าอยากลองโหนสลิงและฆ่าว่าศพมันจะตกลงไหมกดรัวๆก็ไม่ตก
ไม่ตกอยู่แล้ว
กะฆ่ากาอากาศอะ
ไม่มี นอกจากจะไม่สงสัยโซวีกันแล้วยังโหวต2คนใส่ผมอีก
นั่นนะดิคุณไม่โหวตอ่ะพี่โมถ้าคุณโหวต
ผม
แจงโหวตพี่โมเองแจงโหวตพี่โมเพราะถ้าสมมติว่าทุกคนไปโหวตพี่โซอะไรเงี้ยแล้วมันไม่ถั่วกันมันเพราะไม่มีคนกดข้ามมันก็
ดีนะดีนะผมพูดว่าให้ skip ไปด้วยมันเลยมีคนตาม skip ผมมา แต่สุดท้ายโดนปาดอยู่ดีเนี่ย
คุณรู้ว่าคุณโดนใครปาด
ไม่รู้ดูไม่ทัน
ยังเอง
อิ่มมากๆเลยนะคะสำหรับ4 role ที่มาใน Among Us นะคะ แล้วถ้าใครชอบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยนะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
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 อยากให้มันมี role เยอะๆ เหมือน super sus จังเลยเนาะถ้าแบบมี role เยอะๆ นี่คงเจ๋งน่าดูอะ
โลน้อยจัง
ไปโหนสลิงดีกว่า
เย้
ชอบด่านนี้จังชอบด่านนี้จัง